อาจจะเป็นเหมือนรอยไหม้ครับผม นี่ หลังใบก็แบบนี้ครับเพื่อนๆอันนี้ก็ ใบนี้ก็ นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube ช่องผมและเพื่อนที่กำลังจะกดติดตาม YouTube ช่องผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาอัปเดตนะครับ EP ที่ 2 ครับผม หลังจากเราทำ EP ที่ 1 ครับผม วันนี้ก็ EP ที่ 2 ก็ครบ 15 วันนะครับผม นี่ครับข้างหน้าของเราครับผม สูตรที่ 1 ก็จะเป็นการนำน้ำส้มสายชูมารดให้ครบ 15 วันนะครับผม สูตรที่ 2 ก็จะเป็นซีอิ๊วดำน้ำมันหอยนะครับผม มารดให้ครบ 15 วันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 ที่จะอัปเดตให้เพื่อนได้ดูต่อจากนี้ครับผมนี่นะครับข้างหน้าเรานะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไป ดูนะครับผมว่าลักษณะต้นของเขาที่เราทำไปแล้วมีลักษณะเป็นแบบไหนครับผมเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นการทดลองครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับไม่แนะนำให้ทำตามครับผมให้ผมทำให้เพื่อนดูก่อนครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูนะครับทีละต้นครับผมนี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยครับที่เราราดครบ15 วันครับด้วยน้ำส้มสายชูครับผมแล้วก็จะเป็นบอนนาครับพญาจงอางครับแล้วก็ สบู่เหล็กครับผมเมื่อกี้ลืมบอกสบู่เหล็กครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ราดน้ำมันหอยซีอิ๊วดำนะครับผม ราด ทุกวันนะครับผมวันนี้ก็ครบ15 วันนะครับผมนี่ครับ เหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูนะครับผมว่าลักษณะต้นของเขาจะเป็นแบบไหนครับผม เรามาเริ่มฟัง น้ำส้มสายชูก่อนครับผมเริ่มที่ต้นกล้วยก่อนครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นการทดลองครับผมเราไม่ได้ทำให้มันด่างครับแต่เราอยากรู้ผลลัพธ์ของมันนะครับที่เราทำไปแล้วมันจะมีผลลัพธ์แบบไหนครับผม มาชมกันเพื่อนๆนี่นะครับสภาพต้นกล้วยนะครับผม ใบนี้เราไม่ได้รดนะครับไม่ได้ฉีดนะครับผมมันก็ยังดูสดชื่นอยู่นะครับ นี่ครับ เรามาดูใบที่เราฉีดทุกวันนะครับผม ตอนแรกก็เป็นใบนี้ครับผมแบบนี้แหละครับนี่พอเราฉีดไปเรื่อยๆนี่ครับ ก็กลายสภาพมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อน นี่นะครับ วิธีนี้ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆ ไปทำตามแล้วครับผมก็ได้ทดลองให้เพื่อนดูนะครับว่าผลลัพธ์มันเป็นแบบไหนนี่นะครับจากการที่เราฉีด นี่นะครับทุกวันให้ครบ15 วันนี่ครับ ก็สรุปต้นกล้วย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใบตายนะครับผม ต่อไปเราจะมา ดู3ต้นนี้นะครับผม นี่นะครับ บอนนาพญาจงอางแล้วก็บอนสบู่เหล็กครับผมเดี๋ยวเราจะมา นั่งคุยเพื่อนแป๊บหนึ่งครับผม ผมขอจัดกล้องแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ บอนนา ตัวนี้ก็ พญาจงอาง มาครับสบู่เหล็กตามมาครับ โอเคเดี๋ยวผมจะนั่งบอกเพื่อนๆทีละต้นนะครับ โอเคครับเพื่อน มาครับ เรามาเริ่มต้นแรกเลยครับผม บอนนาครับผม นี่ครับตอนแรกก็มีใบนะครับผม พอเราฉีดไปทุกวันนะครับก็เหมือนต้นกล้วยครับใบก็ตายนะครับผมแล้วก็มีไอ้ตัวนี้เป็นหลอดใหม่ของเขาครับผมนี่การเปลี่ยนแปลง นี่ครับเพื่อนๆ นี่นะครับการเปลี่ยนแปลงของเขาก็ใบก็ที่เราฉีดมันก็ตายครับวิธีนี้ไม่ได้ผลนะครับผมที่นำน้ำส้มสายชูไปฉีดกับต้นไม้ครับผม ต้นกล้วยก็ตายบอนนาก็นี่ครับใบก็จะตายครับผม มาดูไอ้จงอางนะครับผมนี่ครับ จงอางเราฉีด3ใบครับผม ใบนี้ก็ เดสมอลเล่ไปแล้วครับเพื่อนๆนี่มาดูใบที่2ก่อนครับ นี่ครับใบที่2ก็จะมี นี่ครับ สีขาวๆขึ้นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสีขาวๆก็ เขาน่าจะ แห้งตาย น่าจะเป็นแบบนั้นครับผมนี่ครับ น่าจะเหมือนกันกับ2ต้นเมื่อกี้ครับผม มาดูใบที่3ครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นจุดขาวๆนะครับผม นี่ครับ มันไม่ใช่ด่างนะครับเพื่อนๆมันน่าจะเป็นเหมือนรอยไหม้ครับผม นี่ หลังใบก็แบบนี้ครับเพื่อนๆอันนี้ก็ ไม่ได้ผลครับผม มาดูเจ้าสบู่เหล็กของเราที่คงกระพันชาตรีนะครับที่ขึ้นชื่อว่า ฟันแทงไม่เข้าครับผมจากตำราที่ผมได้ไปค้นหามาครับผม นี่เพราะยางของเขา จะเป็นสีม่วงๆครับผมนี่ครับ ใบแรกก็จากการที่เขาตายยากก็ น่าจะอึดเหมือนกันครับผมนี่ ก็เป็นสีเหลืองมาเป็นสีขาวเป็นวงๆครับผมเพื่อนๆ ใกล้จะตายแล้วครับ มาดูใบนี้ครับผม ใบนี้ก็ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ด่างนะครับเพื่อนๆเป็นใบที่เหมือนแบบเขาแห้งนะครับ แต่เขาจะแห้งเป็นจุดๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ดูไกลๆก็ด่างครับผมแต่มันไม่ใช่ด่างครับเพื่อนๆดูหลังใบครับ นี่ครับเพื่อนๆแต่สภาพก้านเขาก็โอเคอยู่ครับ นี่ครับเขาขึ้นชื่อว่าคงกระพันชาตรีครับผม ตายยากครับผมหลอดใหม่ก็นี่ครับ นี่หลอดใหม่เขาเพิ่ง แทงขึ้นมาครับเพื่อนๆ หลอดใหม่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเพื่อนๆ โอเคครับ เราก็เห็น3ต้น4ต้นนะครับ ต้นกล้วย บอนนา พญาจงอางนะครับผมแล้วก็ สบู่เหล็ก ก็มีการเปลี่ยนแปลงครับที่เป็นขาวๆครับผมแต่ไม่ใช่ด่างครับเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูไอ้ที่เรารดน้ำนะครับผม นี่ครับเพื่อนสภาพใบกล้วยก็ แห้งนะครับ นี่นะครับ อันนี้หรือเราย้ายกระถางมามันอาจใบจะตายนะครับผม แต่ผมก็ ไม่รู้ครับว่าเกิดจากสาเหตุของ ไอ้ซีอิ๊วดำหรือเปล่าครับเพื่อนๆนี่ครับ เราจะมาดู ต้นที่2 3 4นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆมาแล้ว3ต้นครับผมนี่ครับ ส่วนมากที่เราทำทดลองครับผมส่วนมากจะเป็นใบอ่อนของเขาครับผมนี่นะครับ แต่เนี่ยครบ15วันที่ผมบอกเพื่อนๆว่าจะอัปเดตให้รับชมครับผมเพราะผมจะอัปเดต EP ที่2ตลอดครับไม่มีการทำแค่ EP ที่1ให้ดูนะครับว่า มันเกิด ขึ้นจริงหรือไม่จริงผมจะอัปเดตเป็น EP ที่2ให้เพื่อนดูนะครับผมการทดลองนี้ก็ ต้องการหาผลลัพธ์นะครับไม่ได้ทำให้ไม้ด่างครับ บางทีเพื่อนๆก็ไม่เข้าใจครับผมอ่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ผมต้องทำนะครับผมถ้าผมไม่ทำเพื่อนๆก็ไม่รู้นะครับผมเพื่อนๆนำไปทำตามนะครับผม ในทางที่ผิด นะครับผม ก็ไม่อยากให้เพื่อนทำตามครับผมก็เป็นแค่ แนวทางให้เพื่อนได้ดูนะครับผมเรามาเริ่มต้นต้นแรกครับผมสบู่เหล็กนะครับผม นี่นะครับตอนแรกเขามีอยู่3ใบนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นแทงมาใหม่ครับ นี่ครับการเปลี่ยนแปลงของเขาก็ มีจะงอยไอ้ตรงปลายนิดหน่อย ไม่น่าจะด่างครับผม นี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าจะสมบูรณ์อยู่ครับ เพราะเขาเหมือนได้รับน้ำซอสน่าจะเป็นเหมือนน้ำปกติของเขาชุ่มชื่นนะครับผม นี่บอนนานะครับผม บอนนาตัวนี้ตอนที่เราปลูก EP แรกครับผม มีแต่ไหลนะครับเพื่อนๆนี่ใบใหม่เขาเพิ่งแทงออกมานะครับผมเขาก็ยังไม่ กลางเป็นใบครับเพื่อนๆก็สังเกต ดูคร่าวๆก็ มองไม่รู้เรื่องครับ อันนี้วางไว้ก่อน ส่วนต้นที่3ก็นี่ครับ เจ้าพญาจงอางครับผม ใบแรกก็ได้ตายไปแล้วครับผมแล้ว นี่ใบใหม่ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปผมครับเจ้าพญาจงอางนี่แหละที่ชอบกลายร่างครับผม เขาชอบมีรอยด่างให้เราดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารอดูนะครับผม เดี๋ยวไอตัวนี้นะครับผม ไอที่ราดซอสนะครับผม กับซีอิ๊วดำนะครับผม ผมจะทำการทดลอง ราดนะครับผมให้ครบ1 เดือนครับผมจะรอดูไอใบของเขาครับให้มันกางออกมาว่าจะมีลักษณะเป็นแบบไหนครับผมผมจะเอาแค่3ต้นนะครับผมต้นกล้วยไม่เอาครับผมตัวนี้จะเก็บไว้ ราดต่อไปครับเพราะซีอิ๊วที่ผม ทำไว้ครับมันเหลือเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ไอ้ตัวนี้3ตัว นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปต่อไปจะเป็นการถ่ายแวบๆให้เพื่อนดูนะครับผมจะไม่มี EP ที่3นะครับผมแต่นี่ผมจะเก็บไว้ของผมนะครับผมไว้ราดทุกวันนะครับผมนี่นะครับ3ต้น นะครับแต่ต้นกล้วยก็ เอาออกไปครับผม โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับ คลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็เป็นการอัปเดตให้ดูนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามก็ ช่วยฝากกดติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ